ฟ้า เห็นบ่ทุกคน งงเลยเลียวไปจักมันพิลพิยาจัก อันเขียวๆนะทงหน้าบ่
ป่าไม้
บ่เด้เขียวๆแม่นทงหน้าบ่
หรือหน้า
อันเริ่มเริ่มแล้วหลังคาเฮิรนเนาะ แบบค่อยไปนะตันเลยจักมันแนวเลย
โอ้ไหนเนาะ เป็นเป็นขอบฟ้าเลย
เออมันติดขอบฟ้าเลย แล้วสรุปมันเป็นอะไรเฮาอยู่สูงเฮาเฮาอยู่ต่ำนี่
อยู่สูงเลย
อยู่สูงค่อยไปเห็นบ้านเนาะ ไปไป <laughs> ลุ้นลุ้น <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงเนาะใต้โคโคน้อย เสียวดากมัด <laughs>
นี่มาโผล่ไปหน้าเจ้าน่ะ
ต้องรุ่นนี้ต้องระดับนายพรานเนาะ
เป็นอะไรอยู่นี่ถอยลงได้
ไปจะนอนกันไป
กำเบรก
ลงนะแม่
นี่ก็มีชื่อ อันนี้ก็มีชื่อ
เออ <laughs> นายพรานนะนายพรานครับพี่ชอบไปไม่เป็นแล้ว วาย มื้อนี้เอาเอาคือไปตีนนั่นวะ อู้เห็นบ่ภูเขาไปเป็นน่ะแล่นจากๆไปเลย ไป <laughs> ไปไหมไปก่อนไหม เสียวมาก ไต่โขเนาะโขโขน้อยพุ่นนะเฮ็ดไม้ห้างอีวันนี้กะ เป็นตะตกบ่นะ ไต่ยังย่านและส่วนว่าเฮาขี่รถห้าม เพราะว่า ทางลุ่มมันจะเป็นน้ำห้วยเนาะน้ำซีน้ำห้วยมันไต่ไม่ได้ เราต้องไต่แนวนี้ เฉพาะคนย่างกับรถจักรอันนี้นะ ปันจุดชมวิวเลย มาฮอดนี้ผัดไม้หักทับทางทุกคน จัดการไว้เนาะ มากับสาง เบิ่งเบิ่งนายพรานเท่านี้นะ <laughs> นายพรานนะ นายพราน เราไปทางเริ่มวันนี้นะ
ไปด่านไหน
ว่าไปหาพิละแวะปืนไอ้แวะปืนอากาศนี่นะ
ไปหายิง
หายิงพี่เลยเด้ คืออยู่วะ นายพรานเฮา
เอ๊ะ
เอาเอาเสร็จ
นี่มันดับหัวแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอาเอาเอา
อีดังโดนโต้งเอาแม่
<laughs> ไปเอาฟืนมาดังบัดนี้ มีคนบักทาแล้ว
เดี๋ยวคนข้ามมาผู้เดียวเลย
มาแล้วรถเพชรลึกเร็ว
อ้าว เรียบร้อยเนาะก้อยไปซี่อยู่สำนี้
โถโถ
กันมาตาห้าวเสียเฮ็ดนั่นเลยโจมรถห้ามเอาต่อไหม
นี่ ไหลนะทางเลย
มีสบออันนั้นมันก็ข้ามไหม
อะไรมา
ทางอี
ไปทางไหนหรือฟ้าคือหลายคนเถอะ
ไปได้
นั่นแหละ
หากินบ่ ไปนี่นะ อันนี้นะ
รถเขาคักได้มีจักปัดฟอร์ม
ฮะ
ตาไปแล้ว
เจ้าบอกคน
เอาเลยแม่มันเตงแต่ห้าวน่ะ
เออเอาไหม
เอาไหมโอ้
มีมีพอนะ
มาแต่งคนข้ามน่ะ
<laughs> ไปไปไป อันนี้กะกำลังมุ่งหน้าไป เบิ่งจุดชมวิวเนาะเฮาละ เดินป่ามื้อนี้ เฮ็ดปีเลยสองคนนี่ บ่ อืม ตูบเขาเลี้ยงควายอันนี้นะ แบบ นอนพักได้ วิวก็งามงามทุกคน วันนี้ด่าพา ลุยป่า เธอทำอิฐเนาะ มันกะประมาณนี้แหละ มีคนมาตลอดอยู่เลย
อยากไปใช่
แบบช่วงยามฝน เขาจูเลออันเฮอเลอมีควายหลายๆเขาจะเอาควายมาเลี้ยงอยู่ด่านอยู่ดงอยู่ป่านี่ เขาก็เฮ็ดตูบนอนเฝ้า แบบเพิ่งๆเขามาจอบเท่านึง ตอนนี้นายผ่านกะ พาลงทาง กลับไปกลับมาเนาะจนเมยแล้วเนาะผู้ตามกะ ลู ลูกผ่านกะเมยละ จักหน่อยกะ จับตีในผ่านและในผ่านพาลงทางเนาะ เฮามุ่งหน้าไปบน จุดหมายปลายทางบนเฮาละไปนะ เขาว่ามีพี่เลยก็มันด่านงามงามแล้วก็ มีพี่เลยก็ลูโบมลูโบมบี้ฮะนะ ลูระเบิดเยอะลูจะโลดฮะนะประมาณนั้นแหละ จากแม้นนี่หรือหรือเขาขี้โต๊ะเฮอไปดำนี่แหละ เลยตามเขามานำ อืมอันนี้มากระบกมาไม้ป่าเด้อทุกคนเด้อ หลายหลายเด้อ เนี่ย ยามฮอดเดินแบบเกี่ยวข้าวนะมันจะมันแสบคักเลย นี่แต่มากระบก เอา นั่งพักตามอัตยาศัยเนาะวันนี้เนาะ มีฮอดสิเหลือจักเถอะตั้งแต่เช้านี่ จนละค่ำแล้ว
โอ้ย
<laughs> อยู่แต่ป่านี่มีฮอดสิเลยจักเธอ
ครับอยู่กับป้า
ตั้งแต่เช้านี่ อยู่แต่ป่านี่แหละมีได้ฮอดแต่ป่าปานนี้ ยังมีฮอดซ้ำบ่ละไปนะ
ไม้น่ะเกิดพร้อมแพ้ดี
บ่
อันนี้อันนี้
บ่ตุยเครื่องทางละ มันเจอ
มันแค้น
หากะเครื่องทาง
พี่กี้บ่
ตายตาย
มันแค้นดุน มันยืนอยู่
มีแต่ผู้เมยเมย
ทำตัวให้สบาย
นายพราน นายพรานกับพ่อนายพรานเนาะเมยเนาะ
แต่ผ่านแห้งแตกเองก็ไว้แรก
<laughs> อันนี้บ่เป็นนายพราน
ไม่ไม่ไม่ห่างนี่ตั้งมีเปาะมีเกิดที่สี่เนาะ
นอนอิงกกไม้หั่งเนาะ
เป็นยี่ไรกูห่างเห็นตกนึง
เติมพลังก่อนกินน้ำ จังน้อยเฮาจังเดินทางต่อเนาะ อ้าว ตอนนี้เฮาก็มาฮอดจุดพักกินข้าวเนาะ ระหว่างทาง ยังมีทันฮอดซ้ำบอนเฮาละไปพอดี ตะเงียนเทงแหละ แล้วก็เมยแน่เนาะ วันนี้มีน้ำพอดี ก็เลย
เห็นเจ้าที่
พากันพักกินข้าวก่อนพูดเบิ่งนายพรานทางผู้ เห็นบ่อยู่ผู้ป้าพูดแหละ เขาพากันล้าง ล้างตีนล้างมือ เกี่ยมกินข้าวบัดนี้ ไปเบิ่งก่อนเขาเฮ็ดพิละอยู่
มาหุดคือสิไป
เฮ็ดพิละนายพราน
ชื่อหน้าชื่อตาอาบน้ำอาบไม่
โอ้ บ่ ลงไปดำหาป่าดูมีบ่
พัก นี่ เนาะโอ้ยสีมาทานต้องจับว่ะ
<laughs> งามโตนคักเด้ เป็นสายน้ำน้อยๆเนาะ ถ้าถ้าว่าฝนตกนี่น้ำมันจะไหลแห้งกว่านี้อันนี้เป็นน้ำบ่อค้างตามธรรมชาติแต่ซื้อ
อาเพิ่นรับหน่อย
โอ้ย อันนี้ก็สาวๆเนาะ ตายหิวเม็ดแบบนี้ <laughs> เฮ้ย ไปไปกินข้าววันนี้
ดีเลยนะ
พักงากับอีมี่กลับเลยเนาะ
อืม
มาลาปากกระป๋องฮอตดงฮอตป้าเนาะ
เดี๋ยวไม่กินหน่อยนะเนี่ย
มามาทุกคนบัดนี้กินข้าวบัดนี้เอาแห้งเราเราเดินทางต่อยังมีถึงจุดหมาย แซ่บ
กันมันน้อยจะเวทก่อน บอกไปคิดนะ
เอาอะไร
จำ อือหือแซ่บ
น้ำมันนั้นมันยังไม่ได้ปุ๊บ
มันเฮ็ดพี่ละสองคนนี่นะ
เมื่อแล้ว
ได้เบิ่งผู้สาวผู้บ่าว พากัน จิบกาแฟ ตอนตั้งเย็นเทง <laughs> สิเลิกจอกกาแฟมันนะสู รุ่นนี้เอาใหม่บ่คือมีเคยเห็น
ล่าสุด
ใหม่ล่าสุดบ่นี่นะ
สดใหม่ๆสดๆเลย
สีเขียวๆเนาะจอกรุ่นนี้นะ
เนี่ยซาซาน้ำ
อันนี้เด้สะ
นี่กินนี่ไง
มีอยู่วะ ซื้อซื้อและอันหันปิดปินนะ
ฮะ
ได้ซื้ออันหันอยู่บ่อู้จนเม็ด เฮ็ดพี่เลยนี่นะฟิงไฟ โอ้ ฟิงไฟ แดดก็พอดีแบบกล้านะ แต่ว่านางฟิงไฟก็ยังยอมใจฟิงได้เนี่ยเลย
ไปบ่ ไปได้ยะ
ไปคือนะเห็นไป
ไปเลย
ทางการไปไม่รอดเลยเนาะคือ
พาเข้าจับมีแม่ดูนี่
กระดูกนี้เขาพามาจาก มีแม่ ทำไม่แม่พุ้นนี่สั
พี่เด้อข่าวไปแม่มัน
ยันทีหน้าของคุบเลย
<laughs> เทงกันไปกันมาเนาะ โอ้ย สิเลอเบิ้งละเบิ้งเฮานี่ เออ ป้ามันคือเป็นแบบนี้เนาะ แปลกๆว่ะ จุดชมวิวที่สูงที่สุด ของบ้าน ปัดโถ ป้า เห็นบ่ทุกคน งงเลยเหลียวไปจักมันพิลพิยาจัก อันเขียวๆนะทงหน้าบ่
ป่าไม้
บ่เด้เขียวๆแม่นทงหน้าบ่
หรือหน้า
อันเริ่มเริ่มแล้วหลังคาเฮิรนเนาะ แบบค่อยไปนะตันเลยจักมันแนวเลย
โอ้ไหนเนาะ เป็นขอบฟ้าเลย
เออมันติดขอบฟ้าเลย แล้วสรุปมันเป็นอะไรเฮาอยู่สูงเฮาเฮาอยู่ต่ำนี่
อยู่สูงเลย
อยู่สูงค่อยไปเห็นบ้านเนาะ ตั้งแต่บ่อนเฮาอยู่นี่ฮอดบ้านน่ะประมาณจักหลักฮอดบ่สิบหลัก
ฮะ
ฮอดบ่สิบหลัก
ทาละฮอด
มีฮอดบ่ ป้าจัก
ชิปลักมีฮอดนะนี่เนาะ
จักบ้านเฮาหรือบ้านเขาเนาะ ผู้แหละผู้คนเห็นบ่
มันมีได้ไกลนะมัน
มันจะออกขาวๆเริ่มๆแล้วก็มีมีมีอันเขียวๆน่าจะเป็นทุ่งนากับบ้าน
พลาดตรงนี้ซื้อ
แล้วก็แถวๆดำๆนะมันจะเป็นผู้เอ้ยเป็นผู้เป็นต้นไม้ทั้งเม็ด จุดชมวิว โคตรสูงเลยอยู่บนนี้นะ
มีฮอดนะชิปลักเนี่ยเนาะ
เนี่ย
บ้านนะดูย่าทางนะครับเดินทางมานี่นะ
อืม
เออฮอดบ่สิบลัก
มีฮอดเฮ้ย
ทางลุม โคตรสูงเลย
มีฮอดก็คือเนาะ
โย่เอาย่าชี้ป่าย
ถ้าขี่รถมามันมัน
ย้างมาได้ไกล
โอ้ยไก่มันคือไก่นะ
เขาย่างสองสามชั่วโมงพู
ฮอดบ่สักจัง
ฮอด
เฮามากก็เก้าโมงห้าหวานน่ะ
เก้าโมงมาฮอดพี่ก็สิบสองเด ย่างสามชั่วโมงพู
สองคือชุดนี้ มันคือไก่ชิวผ่านดง
เอาค่าแถวนั้นน่ะหน้าทาง
ที่จริงมันอยู่ไก่นะ
คันคันมาเบื้องกลางกลางคืนแห้งแห้งคักมีแต่ไฟรุยสลาน
คันกลางคืนจะเป็นแสงไฟเฮ้ยสลานอยู่ค่ะวาวมันเป็นบ้านเด้ น่าจะเป็นบ้านเฮาแหละ
ด่านป้อมมีเชื่อด่านป้อม
มาพี่เลยนี่นะเออเป็นแต่แซบเนาะ
น้ำดันสูงนะครับ
ยับไปเชื่อ
น้ำตัวนี้ตัวนี้ดันสูง พามันบา
โอ้เป็นกองเฮาเนาะ
ไปเชื่อแล้วนี่ ไกลน้ำเที่ยว
ไกลน้ำเที่ยวค่ะบ่แม่นลงปะแล้วบ่ นี่นะขี้หินนะทุกคน จักผู้เลือเอาขึ้นมาแปะไว้และก็มีขี้หินน้อยพร้อมได้ ขึ้นมาแปะไว้แล้วก็ จักพี่เลือพี่ยา กองมันนี่ โอ้ฝนตกกะแล้นเฮามาหลบฝนอยู่นี่ก็ได้นี่
แม่งร้อยเลย
ใกล้น้ำเที่ยวเฮานี่ไปทางเลอหล่ะ อยู่เตอร์บ่
ถ้าเธอถูกนะ
อ่ามีเห็นบ่ผู้นะ เอาผู้ เอาผู้ ไปพี่โลนผู้น่ะ วิวงามเลยทุกคนเลย อืม สมกับเฮาอัน อีเลยอีล่ามา คุ้มพุ่นน่ะ มาเฮ็ดพี่เลยอยู่แต่พี่น่ะ นั่งนั่งสมาธิบ่ พุ่นน่ะคนโดกคนป่า โอ้ พูนคนโดงคนป่าอยู่แต่ผู้ ฝนตกก็อยู่ได้สบายนะแถวนี้เนาะ มันเป็นถ้ำ จักดอกเพิงหรือดอกพี่เลยนี่ก็แปลกๆดอกกล้วยไม้น้อย อันนี้เป็นราคาบ่เขาจะมีเอาไปขายเนาะ
เอาไปพุ่นมาละ
เขาอยู่เทิงเขาละถ่ายรูป
เอาท่านบ้านทางอยู่บ้านเลยจะหุ่งเลยดิ ถ้าเห็นว่าเขาจับกระเป๋าท่านเห็นบ่ใช่ นี่จบจบคนไม่ไว้
โอ้สร้างภาพกับนางแบบ
นับอี
ถ่ายแบบตอนตังเงินทิ้ง
ไปไปไปเอฟอี เออเออแบะแบะไว้แบะไว้ส่งมือส่งมือ
อ่า
เอาโทรศัพท์ไว้
แบบพี่เลยแบบก้อนเมฆ <laughs>
นักเลยนัก
ได้บ่
โอ้ยฉันโยนจำนุ่นจ้าจ้าจ้า
สูงโพด
พอมอบโตได้เลย
สูงโพด
เอ้
ก็ได้
<laughs> โยกขาลง
ได้จ้ะ
ก็ได้มอบโต
งี้
ปอเย็นจะจุยครับอีเลย
<laughs>
มีลมลง
มาพบคนป่าเนาะประมาณสามสี่คนมีทางมือมีทางมา
หมู่มีบ้านเฮาเลย
ว้าหมูเลยอย่าจู่ๆ
โอ้
อ่ะขอเย็นถ่ายครับถ่ายเอา
ใช่คอยบอก ฮะ
ถ่ายเอาค่อยนี่
ถ่ายคอยนี่
ถ่ายเอาพี่เลย
คอยงามมันนะ
<laughs>
เอาตัวหน้านุ้งตัวหน้า
ป๊าด
บอกหมอลิ้นบอกหมอมาขนาดขนาดชงขนาด
นี่นะ
เพื่อมาหาช่องผู้สาวป่ะเฮ้ย
เชโชโชทำตู
นี่แหละ
อืม
แน่ว่า
อืม
จ้ากันลงไปได้อยู่ผม
อืม
ผู้สาว
มาส่งเบิ่งผู้สาวถ่ายรูป อันนี้เสื้อทางกรุ๊ปพร้อมอันนี้นะ
ฉันกลัวดำ
ความละเอียดของวิดีโอไม่ใช่วิดีโอ
อันน่ะ
ตัวจับเวลามา
คือปะนะคนเฮ็ดน่ะเนาะ
สิบวินาที
อืม
หินแปะเสื้อหิน
เปะเปะเปะลื่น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 อยู่ด้วยมันนะ
น่ะ
ตัวลุ่มก็ค้ำไว้
ค้ำไว้ยันมันตก แต่ว่า
อย่างนี้ได้เฉยตู้
เบิ่งคนผะเครื่องส่งละยกนี่เพ
คนนั้นก็ย่อไปไว้
น่าก็แต่เป๊ะฟอดน้อยดี
ตั้งแต่สมัยเลย แปะไว้แต่ละอันนะ
ไปไว้เลยเลย
นี่พอดีผู้มานอนนะนี่นี่ดิ
ฟ้าเลย มันเชิงเลยบ่
ผู้
หืม
แปะกู้อันเลยนะ
เชิง
อืม ไปจักไอ้นั้นเราตั้งสูงโทรศัพท์อันนี้บงไว้แล้วพากันเชือกเบิ่งว่าจุดที่ว่าอยู่
อันนี้แหละเป็นถ้ำเฮานี่ สามารถนอนได้นี่บัดนี้นี่
ตั้มแต่นั้นถึงเมนแล้ว
ฝนตกกะแลนเฮากองถ้ำนี่
ต้อง
ทางเทิงจะเป็นจุดชมวิวเนาะทางนู้นจะเป็นกองถ้ำ
ถ่ายในตู้
บ่นะเอาแบบนี้มันถึงมันได้
มาหาถ่ายไหม
เลิกสองสามเมตรปุ๊
มันจะยากแค่นั้นแหละ
เออ ตั้งเวลาแล้ว
สวยไหม
ข่าวชักยาฮื้อท่ายหู้เพื่อน
ไปไปเกาะไปเกาะไปดอย
สร้างภาพเนาะ สร้างภาพจะอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยมีหาฮู้มันงามๆลงน้ำเขาบ่
นี่ เบิ่งนางแบบเด้อ นางแบบอันยุตะเทิงพู อันนี้การถ่ายรูปสองพันสิบเอ็ดเนาะ
อ้าวใช่แต่ถ้า หนึ่งสอง
ปูปู นางแบบอยู่แต่เทิงปู สร้างภาพอยู่พี่ปูเอาทางนี้ทางนี้ดิ ปุ่น โอ้ เนี่ย โอ้ย จังแม่นซุมเพนคัก กันถ่ายรูป
รุ่นท่าเดี๋ยวอยู่บ่อนเก่า
ถ่ายไกลๆเลยเนาะ วิธีถ่ายรูปสองพันสิบเอ็ดเบิ่งเอาเด้อทุกคนเด้อพวก หมอนี้ถ่ายหมอนั้นหมอนั้นถ่ายหมอนี้เนาะ <laughs>
ความฮ้อนเนี่ยมีจะเทือนเลยก้อนหินนี่เลยเนาะ
มาแล้วหนาเท่านี้
อย่าเห็นคนที่นี่ตัวสิ่ง
หนาสิบเมตร
เอาได้ได้จะโดดไปนี่
อันหมอนี้นอนท่า อันนี้แหละเขาขี้โต๊ะมาเฮอเบิ่งมื้อนี้นะจังมานำเขานะ เขาว่ามาเบิ่งลูกโบมลูกลูก
เข้าไปนะ
ลูกบบี้ลูกระเบิดเขาว่า
ก็ก็
อันว่าเสือลูกจะโลดอันนี้นะ
ละคอยได้กับบิ้งนะ
ผู้เลอ ผู้เลอขี้ค้านอันย้างนะแนะนำขี่อันนี้พอดีมันสัตว์กิ้วไปเลยหอดบ้านเลยแบบนี้ลองขี่บางดูบางทีมันไป
ไม่พูด
<laughs> ไปเอามือขายเฮเวทนักเติบได้นะ
สิบล้านก็ได้อยู่
ตีงเบิ่งดูหันมันตีงอยู่ปะ
อย่าเฮ็ดนะอย่าเฮ็ดนะ
ส่งแต่ง่ายๆแหละเนาะ
อย่าตาย
เตะแล้วอันนี้นะมันแล้วละ
ยัง
ยัง
ลูกช้อนยิงตุ่มไปเลย
มันเตะมันมีแนวนี้เนี่ย
ลูกปีโกย
ไป
ต้องเป็น
ลองตีงเบิ่งดูนะมันหนักซ้ำเลย
อืมยาน
อย่างสุดกับคุณยันตาย
อุ้ยขันมันแตะนะสับนี้นะมีเลยจะค้นแถวนี้นะ
เอาแบบสมุนถ้ามันแตะดิ เออ
หาเลขหาเลขเบิ่งดูปีเลย ตั้งแต่สมัยสงครามเขายิงมันตกลงมานี่นะ
น้ำมันก็มีมันจะคือ โต
หาเลขไหม
อันในโซนอันนี้ในช่วงละโหมันนี่นะเนาะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแถวนี้แถวนี้เลขนะ มันนี่เลขอ้อได นี่ คูณเอาเลขก่อน เอามีแมนหาไหม หาปีผลิตนะ
ห่างมันนะ หน้าทองทองทองหน้าทอง ทองอะไรนะ
เยอะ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 
หาเอาหาเอา พลิกเบิ่งดู ควันกุ๊บนี่เสือ <laughs> เขาเอาทองมาเฮ็ด เล็ก ตะกัว
แม่โพบังไฟนะเจ้าอันนี้นะ พี่หันเขาเคนพี่เลยพี่
ฟ้ามีตีงเลยลองเอาไม้มางัดดู
เนี่ยโซ่ก็ดิ้นโลยได้
โอ้ยมันแตะแล้วอันนี้นะ จักสมัยเลย ไงเบิ่งดูคือหนักแท้ ควันกุ๊บ
ย่านย่าน
มีติ่งเลยมันคือแนนแท้
เดี๋ยวมีเท่าไหร่
เล็กตันเนาะอันนี้เนาะ ไปขายนี่ได้หลายโลเติบเด้ สิเลอหาเลขหาเลข
ที่ละหันไปเบิ่งแม่อย่าเบิ่งเลขอันนี้เนี่ยชุดทหารบ่
<laughs>
อ้าวกูได้ละ เลขสามนี่
สิเลอ
จะเอามึง
ได้จักเลขละ
ค่อยไม่ได้เอาเอาเอาเลขมันไปซื้ออันนี้นะ
สิเลอได้น็อตมันแล้วบอกวันนี้ โอ้น็อตย่นพี่ละน้อยกระดักกระดอ
เยอะยอดยอดน้อย
สี่สามเอาโลด
มีมีเลขบ่
เลขอะไรสี่สาม
ช่องช่องฮันเดช่องช่อง
เมื่อเลอเลขออก
นี่เลย
มื้อนี้แหละ
มีเลิกเลขเจ็ด
โอ้ยพี่เลยเด้
เออชอกช้อชูนชอกช้อนะเอาไหม
มาหาเลข
ได้ครับผมได้
<laughs> ได้จักตัวแล้วเลขนะครบหกตัวแล้วบ่
ได้ คอยในเลขเจ็ดคน
เขา
อย่า
เลขเจ็ด
ได้สองสอง
ไม่เอาอันนั้นน่ะ
ศูนย์ทำได้
อย่าไม่เอาอันทิมนี่
เป็นปะ
ทิมนี่
<laughs>
ยังจะได้
ยิ้มไม่ไปเลย
ก็จะเก็บอันนี้
พืชด้วยแต่ทอน
คือเหรอ
พืชเลขสองเอาดู
แหละตัวนี้ยังเต็งนะท้องข้างใช่ไหน
เจ้าว่าไปเลยนี่นะ
ชูนชอกช้อ
แม่งว่าเขาจะเบิ่งตัวเขาขีดนะนะ
มา
หาเก็บอะไร
แรงซื้อเลขเลย
เก็บอะไร
มีแม่กระดูกกับบ่นี้นะ
นะ นะนะ
นะ เงา
ยังไม่ได้
พี่เจ้ากระดูกเยอะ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 อันนี้กระดูก
เออย่นเลขที่เช่าสองเฮ้ย
เที่ยวที่เฉย
อันนี้แล้วถ่ายรูป
นะนั่นมัน
ไปแปลเป็นเลขวันนี้ ได้ผู้ละ สี่ร้อยล้านมาแรง
มันแม่นอะไร
เลขเจ็ด
ว้าว โหมันลงมานี่โหมันซักลงมานี่แล้วเป็นหนอง
ถ้าอันนี้ลงมานะ
เป็นหนองควายมาแม่บะนี้
ถ้าอันนี้
แล้วก็ลูก
อ๋ออันนี้
ลูกมันก็ไปตกอยู่ฟู
เดี๋ยวนี้ถือไปที่
แน่มีมีมีมา
หน้าเฮ้ยท้อง
มาผู้ ไปแบะเอาอันนั้นโหมันน่ะนะมือมือเฮ็ดอัน
อ๋อยังได้
มือตีผาปะ
ศูนย์สองสองมาแม่
เหลือมั่นใจนี่ เห็นจะได้เป็น
เอาเลขเหรอ
กระบิงกระเบิงนะมูนี่
โอ้นับความชื่นนะมาเอ้ย
จะเลย
ตัวมันอย่างลายนะเขาเขาก็มาเบิ่งบอก
อืมเขามาเอาแล้วเขารถไถมาเอายั่งเท่านั้นแหละเขาจูไว้
อันนั้นมันเอามือไม่ได้เนาะมันหนักเนาะ
หน้าบ่เอา
เอามือได้นะแต่ว่าอันนี้ยังตัวเดียวนะ มันนี่โหมันอยู่หลุมนี่จักดูที่เลือกก็แบบนี้เถอะ ทางเชิงไว้แบบ
การลุยป่าของเฮามื้อนี้กะคุ้มเนาะเฮากะ ได้วิวงาม
เข้ามานะแม่
บ่ วิวทางหลัง
มันเป็นจังห้อมกระดอบาน
มุมสูงของด่านเนาะของภูเนาะเฮาจะขึ้นมา
กูละก้ม
เรามาไกลเลย
ถ่ายรูปบน สูงสุดอยู่ภูอยู่ผาเนาะ
มาไกลแล้วบานมาเลยผู้หลังเฮือนเรา
มันจะทางหลังมันจะเห็นแบบบ้านบ้านคนเนาะมีฮู้ว่าบ้านพี่เหลือน่าจะเป็นบ้านเฮาหรือบ้าน
เล็ก ไปด่านป้อมเห็นบ้านใหญ่นี่นะปอนเนาะ
บ้านอื่นนี่แหละ เฮามากะหลายคนเติบมื้อนี้กะ ทั้งโม้นทั้งเมยเนาะ
มันน่ะปะค่า
<laughs> ถือว่า ทั้งโม้นทั้งเมยแล้วก็คุ้มหลายเนาะปีนี้ผู้สาว
เจ้าขึ้นขึ้นมนุษย์ทางมา
ผู้สาวเพิ่นท่ากันถ่ายรูปเนาะ
ซัดขึ้นมาทั้งที่
ตอนนี้ก็อากาศก็โคตรร้อนเนาะ
ยางเก้
เป็นแบบจังว่า ตอนนี้หนึ่งโมงครึ่งตอนตั้งเย็นทีงเนาะ กะประมาณนี้แหละ อืม
จักที่เลย
ชวนอย่างตะเลน
<laughs>
ไปไปซื้อน้ำมาขี้ชำรวจไป
การลุยป่าของดามื้อทำอิฐเนาะกะ
เมนนี่เมนไร
กว่าจะฮอดเกือบมีรอด นี่แหละ มันกะคุ้ม
น้ำได้แน่ หนึ่งชิ้นได้
เพราะว่าได้วิวงามมื้อนี้นะ
ไปหานุ่งชิ้นถ่ายรูปเด้อ
นี่
แต่ละตลกบดี